การแข่งขันฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะมีการยกระดับความปลอดภัยในสนามแข่งในหลายประเทศค่ะหลังจากที่ทางกลุ่ม ไอ เอส นะคะขู่ว่าจะก่อการร้ายแต่ว่าก็ยังไม่ยกเลิกการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศค่ะ การแข่งขันฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกยกระดับการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดขึ้นค่ะหลังจากสื่อที่นิยมกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า ไอ เอส ขู่ก่อการร้ายหลายสนามที่จัดแข่งขันฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศโดยสื่อดังกล่าวได้ลงภาพของสนามต่างๆที่จะใช้แข่งฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศในวันอังคารและวันพุธก็คือ เก้า และ สิบ เมษายนค่ะด้านยูฟ่าระบุว่าทราบเรื่องคำขู่แล้วแต่ว่าเกมการแข่งขันที่จะจัดขึ้นในกรุงปารีสลอนดอนและมาดริดจะมีขึ้นตามกำหนดการเดิมค่ะ
ด้านฝรั่งเศสและสเปนยืนยันนะครับยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยรัฐมนตรีมหาดไทยฝรั่งเศสระบุว่าจะเพิ่มมาตรการความปลอดภัยอย่างเข้มข้นเมื่อทีม เป เอส เช เป เอส เช เนี่ยลงสนามกับทีมบาร์เซโลนาในกรุงปารีสในวันนี้และเปิดเผยด้วยนะครับว่าเมื่อ สิบ วันก่อนเนี่ย ไอ เอส ก็เคยลงภาพสนามมิวนิกแล้วก็ขู่ครับว่าจะก่อการร้ายสนามแข่งฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีก ส่วนภาพล่าสุดที่ ไอ เอส ได้ลงเพิ่มในสัปดาห์นี้ไม่ได้ระบุเจาะจงถึงเกมการแข่งขันใดในแชมเปี้ยนส์ลีกโดยลงเป็นภาพสนามบาร์นาบิวและเมโทรโปลิตาโนในกรุงมาดริดสนามเอมิเรตสเตเดียมในกรุงลอนดอนและสนามปาเดแปรงในกรุงปารีสภาพเหล่านี้นะครับถูกสื่อที่นิยม ไอ เอส นำมาลงต่อแต่สื่อก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการกับ ไอ เอส แต่อย่างใดนะครับ
ด้านรัฐมนตรีกีฬาสเปนได้ระดมกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยพลเรือนรวมกว่า สองพัน คนก่อนหน้าเกมการแข่งขันในกรุงมาดริดโดยคู่เรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงสนามผ่านไปแล้วเมื่อคืนนี้แต่ว่าจะมีอีกคู่หนึ่งนะคะก็คืออัลเลติโกมาดริดและโบรุเซียดอร์ทมุนด์ที่จะลงสนามในวันนี้ค่ะด้านนายกเทศมนตรีกรุงมาดริดระบุว่าไม่มีภัยคุกคามเป็นพิเศษแต่อย่างใดส่วนระดับเตือนภัยก่อการร้ายในสเปนนั้นอยู่ในระดับที่สูงอยู่แล้วที่ระดับ สี่ จากทั้งหมด ห้า ระดับซึ่งระดับ สี่ ก็หมายความว่ามีความเสี่ยงสูงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ